โอเคพี่น้องนำหน้าแล้วเลยเนาะเอาไปเอ้ยมะนาวกินได้ไหม ขนมนะหิวไปเลย หิวไปตะกร้าผม อืม เอารถเอามาชองอันโนด ขี้อีมบ่ คือหมอชองอันโนด พาแล้วแม่ก็ยังนะ ไปพี่น้องเขาก็จะขึ้น ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายเนาะเดี๋ยวโนกาถ่า
ให้เมื่อก่อนนะนะ
โนกาถ่าแล้วก็คือให้เดือดแปลงแล้วสิเอิ้นเด้อ เพื่อมันกล้าม นี่นะ แม่เอาตุกน้ำหน่อย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ มากินน้ำในขนมนะ ไป ช่วยกันกินอยู่ตะกร้าเหรอ ใช่ไหมคุณแม่ ไป ตอนนี้เขาก็เป็นงามออกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเขาก็จะถ่ายให้นี้ ฝนตกเลยนะ ขนมเต็มปาก เฮ้ย เออไม่ใช่ปะ ลงทางนะ เล่นเล่นผู้ทางเอ้ยมาหน้าไปเออ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะประมาณนี้ขอบคุณในไลน์